ยินดีต้อนรับกลับมาที่ A Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับหนึ่งในชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกยานยนต์หรูหรา นั่นคือโรลส์รอยซ์ปี 2026 เมื่อพูดถึงความหรูหราสุดขีดงานฝีมือเหนือระดับและความสง่างามบนท้องถนนไม่มีใครไม่คิดถึงโรลส์รอยซ์ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาแบรนด์นี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบ และรุ่นใหม่ในปี 2026 ได้ยกระดับทุกอย่างขึ้นไปอีกขั้นวันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาของรถคันนี้เพื่อให้คุณเข้าใจว่าทำไมโรลส์รอยซ์ถึงไม่ใช่แค่รถแต่คือผลงานศิลปะเคลื่อนที่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเพราะความประทับใจแรกของโรลส์รอยซ์มักทำให้ผู้คนตะลึงรุ่นปี 2026 ยังคงรักษาความสง่างามที่เป็นเอกลักษณ์ แต่เพิ่มเส้นสายที่ทันสมัยและโค้งมนขึ้น กระจังหน้าแพนทอนอันเป็นสัญลักษณ์ยังคงตั้งตระหง่านด้วยซี่โครเมียมขัดเงาและเหนือฝากระโปรงยังคงประดับด้วยสัญลักษณ์ Spirit of Ecstasy ที่โบยบินอย่างสง่างามสิ่งที่เปลี่ยนไปคือการผสานกระจังหน้าเข้ากับไฟหน้าเลดแมทริกดีไซน์ใหม่ที่เฉียบคมให้สายตาที่ดุดันและร่วมสมัยมากขึ้น มองด้านข้างคุณจะเห็นเส้นสายที่ต่อเนื่องยาวตลอดตัวถัง พื้นผิวสะท้อนแสงเหมือนโลหะเหลว อัตราส่วนของตัวรถยังคงความใหญ่โต ฝากระโปรงหน้ายาวเส้นหลังคาไหลลื่นและประตูแบบ coach door เปิดออกด้านหลังในสไตล์สุดอลังการทุกครั้งที่ก้าวเข้ารถจึงเหมือนพิธีการวิวขนาดใหญ่ 21-23 นิ้วถูกขัดจนเงาวับและยังคงเอกลักษณ์ฝาครอบล้อที่โลโก้โรลส์รอยซ์หันตรงเสมอไม่ว่าจะหมุนไปทิศไหน ส่วนด้านท้ายเน้นความเรียบหรูด้วยไฟท้ายเลดเรียวบางดีไซน์กว้างมั่นคงท่อไอเสียถูกซ่อนเพื่อให้เส้นสายสะอาดตาโรลส์รอยซ์ภายนอกปี 2026 ยังคงเป็นรถที่ไม่ต้องแสดงออกเสียงดัง แต่เปี่ยมด้วยอำนาจที่ทุกคนต้องยอมรับ ก้าวเข้ามาด้านในก็เหมือนเข้าไปในห้องสวีทโรงแรม 6 ดาวภายในโรลส์รอยซ์ปี 2026 คือการผสมผสานงานฝีมือระดับสูงสุดเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่แบบลงตัว ทันทีที่คุณเปิดประตูระบบดูดประตูอัตโนมัติดึงเข้ามาอย่างนุ่มนวล และคุณจะถูกโอบล้อมด้วยวัสดุที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้คุณภาพสูงไม้หายากโลหะขัดมันหรือแม้แต่การตกแต่งแบบสั่งทำพิเศษ ตั้งแต่ลายดาวบนแผงคอนโซลไปจนถึงการปักอักษรย่อส่วนตัว ทุกอย่างทำเพื่อให้รถแต่ละคันเป็นหนึ่งเดียวในโลก แผงคอนโซลออกแบบให้ทันสมัยแต่ยังคงความคลาสสิก จออินโฟเทนเมนต์หลักซ่อนอยู่หลังแผงที่ขัดเงา ปรากฏขึ้นเฉพาะเมื่อคุณต้องการ ใช้เทคโนโลยีอย่างมีรสนิยมไม่ให้เกียรติกับความงามภายใน ชุดมาตรวัดดิจิทัลออกแบบให้เหมือนหน้าปัดนาฬิกาหรูมากกว่าจะเป็นจอดิจิทัลทั่วไป และแน่นอนว่าเพดานไฟ Starlight Headliner อันเลื่องชื่อยังคงอยู่พร้อมเสริมลูกเล่นใหม่อย่างแอนิเมชันดาวตกทำให้เหมือนคุณกำลังนั่งอยู่ใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืนจริงๆ เบาะนั่งนั้นเรียกได้ว่าไร้คู่แข่ง นุ่มสบายรองรับร่างกายทุกส่วนปรับแต่งสีวัสดุแอร์ละลายเย็บได้ตามต้องการมาพร้อมระบบนวดอุ่นเย็นและกระจายกลิ่นหอมในห้องโดยสาร ผู้โดยสารด้านหลังยิ่งได้รับการดูแลเหนือกว่า ทั้งพื้นที่วางขากว้างขวางเบาะปรับเอนได้เต็มที่หน้าจอส่วนตัวตู้แช่แชมเปญและโต๊ะทำงานอัตโนมัติการนั่งในโรลส์รอยซ์ไม่ใช่การเดินทางแต่คือการพักผ่อนในเล้าส่วนตัว ด้านสมรรถนะโรลส์รอยซ์ยังคงรักษาเอกลักษณ์ ความนุ่มนวลไร้ที่ติ มากกว่าความเร็วสุดขีดรุ่นปี 2026 ยังคงมีเครื่องยนต์ V12 ที่ให้พละกำลังกว่า 600 แรงม้าแต่ขับอย่างเงียบและเรียบเนียน จุดใหม่คือการมาของรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่ต่อยอดจาก Spectre EV ให้แรงบิดทันทีเงียบสนิทและวิ่งได้ไกลกว่า 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง อัตราเร่งรวดเร็วแต่สง่างามโรลส์รอยซ์ไม่ได้เน้นตัวเลข 0-100 แต่เน้นการไหลลื่นอย่างผู้ดี ช่วงล่างยังคงเป็น Magic Carpet Ride ที่ขึ้นชื่อใช้กล้องสแกนพื้นถนนล่วงหน้าและปรับโช้คทันที ทำให้ไม่ว่าถนนจะเป็นหลุมบ่อแค่ไหน รถก็ยังลอยอย่างมั่นคงการบังคับเลี้ยวแม้ตัวรถใหญ่แต่ก็เบาและแม่นยำ เสียงรบกวนถูกตัดออกแทบหมดสิ้น ห้องโดยสารจึงเงียบราวกับสตูดิโออัดเสียง มาถึงเรื่องราคาจุดเริ่มต้นของโรลส์รอยซ์ปี 2026 อยู่ที่ประมาณ 400,000 ดอลลาร์ แต่แทบไม่มีใครซื้อรุ่นพื้นฐาน เพราะลูกค้าส่วนใหญ่เลือกสั่งทำพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นสีตัวถังเฉพาะวัสดุภายในสุดหรูหรือการตกแต่งที่ไม่เหมือนใครราคาจึงพุ่งไปที่ 600,000 ถึง 800,000 ดอลลาร์ และบางคันเกิน 1 ล้านดอลลาร์ได้เลย รถคันนี้ไม่ใช่แค่การซื้อแต่คือการลงทุนในสัญลักษณ์แห่งความหรูหรา สิ่งที่ทำให้โรลส์รอยซ์แตกต่างจริงๆ ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์หรือวัสดุ แต่คือปรัชญาที่ใส่ลงไปทุกการเดินทางคือความพิเศษไม่ว่าคุณจะขับเองหรือมีคนขับให้ การปิดประตูคือการตัดขาดจากความวุ่นวายภายนอกทันทีโรลส์รอยซ์สร้างให้รถแต่ละคันเป็นมากกว่ายานพาหนะ แต่คือส่วนหนึ่งของชีวิตเจ้าของ ลูกค้าของโรลส์รอยซ์ก็มักไม่เหมือนใครเพราะพวกเขามักร่วมมือกับทีมออกแบบของแบรนด์เพื่อสร้างรถที่ไม่ซ้ำใคร ปี 2026 โปรแกรม Bespoke ถูกขยายใหญ่ขึ้นไปอีกคุณสามารถเลือกสีภายนอกที่ตรงกับอัญมณีโปรด ใช้วัสดุหายากจากทั่วโลกหรือแม้แต่ปักชื่อและสัญลักษณ์ส่วนตัว ไม่มีโรลส์รอยซ์คันไหนเหมือนกัน เมื่อสรุปแล้วโรลส์รอยซ์ปี 2026 คือการผสมผสานระหว่างความเป็นตำนานกับนวัตกรรม ภายนอกยังคงความสง่างามที่ไม่ผิดเพี้ยน ภายในคือสวรรค์ของงานฝีมือและเทคโนโลยี สมรรถนะมีทั้งเครื่องยนต์ V12 และขุมพลังไฟฟ้าเพื่ออนาคตส่วนราคายังคงสูงสุดบนพีระมิดของโลกยานยนต์ ตอกย้ำความพิเศษเหนือระดับ สำหรับใครที่มองว่ารถคือแค่เครื่องมือโรลส์รอยซ์คงไม่มีเหตุผลแต่สำหรับคนที่เห็นว่ารถคือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ คืองานศิลป์ที่มีชีวิตและคือประสบการณ์การเดินทางที่ไม่เหมือนใครโรลส์รอยซ์ปี 2026 คือสิ่งที่ไม่มีใครเทียบได้มันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือคำประกาศถึงความสำเร็จ ความเป็นตัวตนและความหรูหราที่ไร้กาลเวลา และนี่คือรีวิวเชิงลึกของโรลส์รอยซ์ปี 2026 หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม A Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์สุดพิเศษจากทั่วโลก